เธอ นี่ Dr.JiLL ทาฝ้า อันเนี้ยทาทั้งเช้าทั้งเย็นได้เลย ทาได้สองรอบเลยแล้วครีมข้นสุดๆดูเด็แต่ว่าทาแล้วมันไม่เหนียว เออ ดีมาก พี่ใช้อันนี้นะ ตอนแรกพี่คิดว่าทาแล้วเนี่ยมันจะแบบแสบๆ ปรากฏว่ามันไม่แสบไม่ว่า มันทำให้ดูกระจ่างใส เหมือนแก้มฉันแบบขาวขึ้นน่ะ แล้วมันกลายเป็นว่า อ้าว ฉันก็ลองแต่ตรงนี้ ตอนนี้ฉันทาทั้งหน้าเลย ทามันทั้งหน้าเลย เพราะว่ามันไม่กัด ไม่แสบ ไม่แดง แม่พี่ก็ใช้มัน happy มาก เพราะปกติเวลาใช้อะไรอ่ะ มันจะแค่ชุ่มชื้น แต่มันจะไม่ค่อยแบบหน้าผ่องอ่ะ นี่ Dr.JiLL ใช้อันนี้ แล้วหน้ามันก็จะชุ่มชื้น แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น ลอง สำหรับพี่ถือว่าราคาจับต้องได้สุดๆ ปกติอันนี้ 1,490 นะ โปรโมชั่นเด็ดมาก 3 หลอด 990 ซื้อที่ไหนก็ได้ ตอนนี้มีตัวแทนทั่วประเทศเลย Dr.JiLL ครีมทาฝ้า